ซาโบแป๊บอาคีเรียกไม่ได้แล้วนะเพราะตอนนี้ก็คือซาโบจักรพรรดิเพลิงกับความแข็งแกร่งนะครับที่พลเรือเอกนั้นยังเอาไม่ลงเลยสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับเรายังพูดถึงควันหลงนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ 1054 เหมือนเดิมโดยวันนี้นะครับเราจะพูดถึงนะครับซาโบแป๊บอัคคีนะครับไม่ใช่ตอนนี้เขามีฉายาแล้วก็คือซาโบจักรพรรดิเพลิงของเราที่เรียกได้ว่านะครับสร้างวีรกรรมได้โดดเด่นสุดๆเลยนะครับจนกลายเป็นวีรบุรุษนะครับของโลกใบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและมันยังมีประเด็นนะครับเกี่ยวกับการที่ซาโบนั้นปะทะกับ2พลเรือเอกด้วยนะครับและเขานั้นสามารถรอดตายมาได้จึงทำให้หลายคนในตอนนี้ก็เลยคิดว่าโอ้ยซาโบมันเก่งมากเลยนะเนี่ยสามารถนะครับหนีจากการไล่ล่าของ2พลเรือเอกได้อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาพูดประเด็นพวกนี้แบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเกี่ยวกับซาโบจักรพรรดิเพลิงของพวกเรานะครับแต่เหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็อย่างที่ผมจั่วไปเลยแหละครับว่าสำหรับซาโบของเรานั้นนะครับจะมาเรียกว่าซาโบแป๊บอัคคีไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้พี่แกนั้นก็มีฉายาอย่างแท้ทรูแล้วแหละครับว่าซาโบจักรพรรดิเพลิงนะครับแต่เอาจริงนะจะเรียกว่าซาโบแป๊บอัคคีหรือจักรพรรดิเพลิงก็ได้แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับก็เป็นการหยอกๆแซวๆละกันสำหรับซาโบก็นอกจากลูฟี่นะครับที่แสดงผลงานได้โดดเด่นนะครับจนกลายเป็น4จักรพรรดิยุคใหม่ไปแล้วนะครับซาโบก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่สร้างผลงานได้โดดเด่นด้วยเช่นกันจนได้กลายเป็นจักรพรรดินะครับในรูปแบบของตนเองไปนะครับก็คือจักรพรรดิเพลิงและด้วยวีรกรรมต่างๆของซาโบนะครับที่แมเรจัวนะครับจึงทำให้เขานั้นสร้างชื่อเสียงได้โด่งดังมากๆเลยนะครับซึ่งไอความสร้างชื่อเสียงโด่งดังนี้มันสำคัญมากๆเลยนะกับซาโบนะครับในฐานะคนของคณะปฏิวัติเพราะว่านะครับเมื่อซาโบสร้างชื่อเสียงในขนาดนั้นมันยิ่งทำให้นะครับเครดิตของคณะปฏิวัตินั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือทุกคนนั้นเชื่อมั่นในตัวของซาโบว่าซาโบนั้นนะครับก็คือเหมือนกับเป็นคนหนึ่งเป็นตัวชูโรงนะครับของคณะปฏิวัตินะครับในการกอบกู้นะครับอิสรภาพของตนเองนะครับก็คือไม่ให้อยู่ใต้นะครับอานัตนะครับของเผ่ามังกรฟ้านะครับก็เลยทำให้ในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ทั่วโลกเชื่อได้เลยแหละครับว่าเริ่มมีหลายประเทศนะครับหรือว่าเริ่มมีประชาชนหลายที่หลายท้องถิ่นที่แบบว่าได้รับผลกระทบละกันนะครับจากการข่มขี่ข่มเหงนะครับจากเผ่ามังกรฟ้าเริ่มจะลุกมาหือมาอือแล้วนะครับเพราะว่าในตอนนี้เขาเห็นเลยแหละครับว่าซาโบนั้นต่อสู้นะครับกับเผ่ามังกรฟ้าและสามารถรอดพ้นนะครับจากการไล่ล่านะครับของ2พลเรือเอกของกองทัพเรือนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้านของฟูจิโทระและก็พลเรือเอกคนใหม่นะครับอีกคนนึงอย่างเรียวคุกิวก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเคลียร์ประเด็นก่อนนะครับก็คือมันเป็นประเด็นนะครับที่ตอนเนี้ยก็คือหลายคนโอ้โหซาโบมันแกร่งเหลือเกินซาโบนั้นเก่งกว่า2พลเรือเอกแน่นอนจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องมันก็มีการอธิบายอย่างชัดเจนแล้วนะครับจึงทำให้มันไม่สามารถตีค่าได้ว่า ซาโบนั้นแข็งแกร่งกว่าพลเรือเอกจริงหรือเปล่านะครับแต่โดยส่วนตัวเชื่อว่านะครับก็ไม่ได้แบบว่าด้อยไปกว่าพลเรือเอกนะก็คือการที่เราเห็นว่าซาโบนั้นรอดพ้นนะครับจากการไล่ล่าของสองพลเรือเอกเนี่ยโอเคเราจะประเมินซาโบไว้สูงก็จริงแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่านะครับมันก็มีการพูดถึงในเรื่องด้วยเช่นกันนะครับก็คือมีการบอกแล้วครับว่าเป็นเพราะว่านะครับเป็นการต่อสู้ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือในถิ่นของเผ่ามังกรฟ้าจึงทำให้ทั้งสองพลเรือเอกนั้นไม่สามารถใช้พลังแบบจัดหนักจัดเต็มได้นะครับโอเคหลายคนอาจจะมองแบบเผินๆว่ามันคือข้ออ้างหรือเปล่าคนมันจะแพ้มันก็อ้างไงว่าไม่สามารถใช้พลังได้แบบจัดหนักจัดเต็มแต่นะครับผมว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างนะเพราะเราลองเจาะลึกดูดีๆแล้วนะครับอย่างเช่นนะครับพลังของฟูจิโทระนะครับที่สามารถสร้างแรงโน้มถ่วงนะครับสร้างอุกกาบาตอะไรต่างๆมากมายและคิดดูแล้วกันนะครับว่าถ้าฟูจิโทระเนี่ยทำแบบนั้นในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างแมรีจัวมันจะสามารถทำได้ไหมนะครับมันจะเกิดผลกระทบแน่นอนนะครับจึงทำให้ฟูจิโทระนั้นไม่สามารถใช้พลังแบบจัดหนักจัดเต็มได้แน่นอนนะครับในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นนะครับคือเอาง่ายๆนะหากทำแบบนั้นจริงๆนะครับมีหวังเผ่ามังกรฟ้านั้นนะครับกริ้วแน่นอนนะครับมีหวังตายกันเบื่อแน่นอนนะครับไม่ใช่ฝั่งของคณะปฏิวัตินะแต่หมายถึงนะครับเผ่ามังกรฟ้านะครับคือไอ้พวกเนี้ยโดนอุกกาบาตลงหัวยังไงก็ไม่รอดหรือพลเรือเอกคนใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวล่าสัตว์เลยนะครับอย่างเรียวคูกิวอันนี้ก็พลังนะครับจัดหนักอลังการเหมือนกันนะเพราะว่าพี่แกนั้นก็คือจะเห็นว่าสร้างรากไม้ออกมานะครับรอบตัวเลยใช่ไหมและคิดดูหากไปสร้างรากไม้แบบนั้นนะครับในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับในถิ่นที่เผ่ามังกรฟ้าอยู่นะครับมันจะพินาศมากแค่ไหนนะครับจึงทำให้มันก็เป็นอธิบายไปในตัวเลยแหละครับว่าฟูจิโทระนะครับพลเรือเอกนะครับแล้วก็เรียวคูกิว2พลเอกทั้ง2คนนี้เนี่ยไม่สามารถใช้พลังแบบจัดหนักจัดเต็มได้ในการต่อสู้นะครับกับซาโบเพราะติดปัญหานะครับกับไอจอมพารานะครับอย่างพวกเผ่ามังกรฟ้านี่แหละที่จะกริ้วนะครับที่มาทำลายนะครับสถานที่ที่พวกเขาอยู่ซึ่งแน่นอนจะแตกต่างจากซาโบนะครับที่ซาโบนั้นสามารถจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะเผาเมืองทั้งเมืองให้วอดวายเนี่ยซาโบก็ no สน no care ก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้วนะครับมันก็เลยแบบว่าเป็นปัจจัยที่มันคนละส่วนกันไงฝั่งคณะปฏิวัตินั้นสามารถต่อสู้ได้แบบเต็มๆนะครับส่วนฝั่งทหารเรือนั้นไม่สามารถสู้ได้แบบเต็มๆมันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่ซาโบนั้นจะสามารถรอดพ้นมาได้นะครับจากเงื้อมือของพลเรือเอกและแน่นอนนะครับด้วยสถานการณ์ตรงนั้นซาโบนั้นนะครับก็คือจากข่าวแล้วกันอันนี้เราเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องจริงหรอกซาโบนั้นนะครับจากข่าวเนี่ยก็คือฆ่าคิงคอบราใช่ไหมก็คือพ่อของวีวีและซาโบนั้นนะครับปลุกไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรีจัวมันก็เลยทำให้เขานั้นนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะครับก็อย่างหัวข่าวที่มีการบอกไว้ในเรื่องเลยแหละครับว่าชื่อเสียงของซาโบดังมากๆดังยิ่งกว่าหัวหน้าคณะปฏิวัติเสียอีกนะครับก็เลยไม่แปลกนะครับที่ซาโบนั้นก็เลยจะได้เป็นวีรบุรุษของโลกใบนี้นะครับวีรบุรุษนะครับในการปลดแอกนะครับก็คือท่าต่างๆแล้วกันนะครับก็จริงมันก็คล้ายๆกับลูฟี่นะเอาเพียงว่าเป็นวีรบุรุษนะครับในการสร้างแรงจูงใจ ให้กับประชาชนนั้นต่อสู้กับเผ่ามังกรฟ้า และซาโบนั้นยังได้เครดิตดีอีกนะครับจากการที่ลูฟี่น้องชายร่วมสาบานของเขานั้นนะครับได้เป็น4จักรพรรดิก็ทำให้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันเข้าเต็มข้อล่อเต็มตีนซาโบเลยแหละครับไปไหนก็เท่นะครับไปไหนก็ดู cool ไปหมดเลยล่ะด้วยความที่ว่าพี่แกนั้นนะครับมีน้องที่โหดนะครับตนเองนั้นสามารถรอดพ้นมาได้นะครับจากการต่อสู้กับฝั่งกองทัพเรือ อันนี้ก็เป็นการตอบข้อสงสัยละกันนะครับเกี่ยวกับพลเรือเอกทำไมไม่สามารถจัดการซาโบได้ แต่ผมก็ต้องย้ำนะ ผมไม่ได้หมายความว่าซาโบกากกว่าพลเรือเอกนะ เพียงแค่ว่ามันยังไม่สามารถวัดได้จริง ๆ เท่านั้นแหละ ด้วยปัจจัยนะครับที่มีการเกริ่นในเรื่องจริงๆก็ในเรื่องเขาก็บอกอย่างชัดเจนแล้วนะ ว่าสาเหตุทำไมนะครับพลเรือเอกนั้นไม่สามารถจัดหนักจัดเต็มได้ แต่ประเด็นที่สำคัญนะครับผมว่าต่อจากนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าซาโบนั้นนะครับที่สามารถรอดมาได้ใช่ไหมและกำลังถูกไล่ล่าหนักแน่นอนเผลอๆต่อจากนี้ไปนะครับฝั่งคณะปฏิวัตินั้นเนี่ยก็คงจะอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆเพราะมันต้องมีการตอบโต้แน่นอนนะครับเพราะว่าต้องกู้ชื่อเสียงนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกและซาโบนั้นนะครับจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างทำการเคลื่อนไหว ในเมื่อไฟมันจุดติดขนาดนี้แล้วนะครับเกิดการปฏิวัติกันทั่วโลกขนาดนี้เกิดแรงจูงใจต่างๆ มากมาย เราจะได้เห็นนะครับซาโบในฐานะวีรบุรุษของโลกใบนี้นะครับในการปลุกปั่นสร้างกระแสละกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นงานที่ดีของซาโบนะเพราะว่ามันเป็นการหลักๆนะครับของคณะปฏิวัติอยู่แล้วนะครับจึงทำให้นะครับถ้าจะพูดว่าตอนนี้ซาโบนั้นเหมาะสมหรือเปล่าในการเป็นวีรบุรุษนะครับของโลกใบนี้นะครับของฝั่งคณะปฏิวัติผมว่าเหมาะโคตรๆเลยล่ะ ซึ่งเราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าพลังที่อัปเกรดของซาโบนั้นอัปเกรดมากแค่ไหน เพราะว่าเดิมทีแล้วซาโบมันก็เก่งมากๆแล้วนะครับเอาตัวยกตัวอย่างง่ายๆเลยตอนเด็กใช่ไหมลูฟี่กับซาโบเราเทียบกันซาโบนั้นเก่งกว่าลูฟี่มากๆในตอนเด็กใช่ไหมและซาโบนั้นได้รับการฝึกสอนอย่างโดยตรงเลยนะจากดราก้อนมาตั้งแต่เด็กเลย เท่ากับว่าซาโบนั้นมันก็เก่งมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับยังไง potential ของเขาในการพัฒนาให้มันแข็งแกร่งนั้นน่ะมันสูงมากๆเลยนะครับและก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มีพลังผลปีศาจสามารถใช้ฮาคิได้แข็งแกร่งนะครับจนสามารถกลายเป็นเบอร์ 2 ของคณะปฏิวัติได้นะครับซึ่งส่วนนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญอยู่แล้ว และเมื่อได้พลังผลปีศาจอย่างผลเมราเมรามา มันยิ่งทวีคูณความสามารถของซาโบให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับจึงทำให้ผมเชื่อได้เลยว่าสเกลพลังของซาโบในตอนนี้เนี่ยยังไงนะครับมันสามารถต่อสู้นะครับกับคนระดับพลเรือเอกได้แน่นอนนะครับคือถ้าต่อสู้กับคนระดับจักรพรรดิผมว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับถ้าหากว่าอาจารย์โอดานั้นจะเขียนให้ซาโบเก่งระดับนั้นนะผมก็ไม่รู้สึกขัดใจหรือแปลกใจอะไรนะครับด้วยดีกรีต่างๆของซาโบที่มีเก่งมาตั้งแต่เด็กดราก้อนเลี้ยงดูมานะครับฝึกกับดราก้อนมามันก็ต้องโหดอยู่แล้วและได้พลังผลปีศาจอย่างผลเทพๆอย่างผลเมราเมราไปอีก ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นการพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นของซาโบนะครับความแข็งแกร่งของเขาประเด็นของซาโบนะครับต่างๆ มากมายนะครับหลังจากที่ได้ฉายานะครับก็คือซาโบจักรพรรดิเพลิงนะครับผู้ที่เป็นวีรบุรุษของโลกใบนี้และเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าความแข็งแกร่งของซาโบระดับไหนกันนะครับและซาโบนั้นต่อสู้พลเอกได้หรือเปล่าหรือคิดยังไงนะครับเกี่ยวกับฉายาใหม่ของซาโบคอมเมนต์มาเลยคลิปนี้นะครับเราอุทิศให้ซาโบนะครับเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องซาโบเท่านั้น ก็ฝากทุกคนนั้นคอมเมนต์มาหรืออยากรับชมอะไร ก็ request มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอแน่นอนนะครับอาจจะพูดเกี่ยวกับคณะปฏิวัติก็ได้นะครับเพราะตอนนี้สถานการณ์ต่างๆของโลกวันพีซนั้นเปลี่ยนไปหมดแล้วฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณอย่าลืมกด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ